ขั้นตอนการปฏิบัติงานขั้นที่หนึ่ง นำถาดสแตนเลสไปตักทราย เพื่อนำมาทดสอบว่าทรายอยู่ในจุดอิ่มตัวผิวแห้งที่ใช้ในการทดลอง จากนั้นวางกรวยปลายตัด ใช้มือจับยอดกรวยและกรอกทรายใส่ลงไปจนล้น ใช้มือป้องทรายที่ล้นไม่ให้ล้นออกนอกกรวย และปาดผิวหน้าของทรายให้เรียบพอดีกับปากกรวย หลังจากที่ปาดทรายให้เสมอกับขอบกรวยเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ใช้เหล็กกระทุ้งนะครับ กระทุ้งจำนวน ยี่สิบห้า ครั้ง แต่ละครั้งสูงจากผิวทราย ห้า มิลลิเมตร จากนั้นนะครับ ยกกรวยขึ้นตรงๆนะครับ ครั้งแรกนะครับ ทรายเป็นรูปกรวยแสดงว่าผิวของทรายมีความชื้นอยู่ นำทรายนะครับ ใส่ถาดสแตนเลส เอามาเป่าไดร์เป่าผม โดยใช้ลมเย็นเพื่อลดความชื้นของทราย จากนั้นนะครับ วางกรวยปลายตัดใช้มือจับยอดกรวยและกรอกทรายลงไปจนล้น ใช้มือป้องทรายที่ล้นไม่ให้ล้นออกนอกกรวย ปาดผิวหน้าของทรายให้เรียบพอดีกับปากของกรวย ใช้เหล็กกระทุ้งจำนวน ยี่สิบห้า ครั้ง แต่ละครั้งสูงจากผิวทรายประมาณ ห้า มิล จากนั้นนะครับ ยกกรวยปลายตัดขึ้นตรงๆ ครั้งที่สอง ทรายเริ่มเกิดการพังทลาย แสดงว่าทรายเข้าสู่สภาพอิ่มตัวผิวแห้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ ตักทรายในถ้วยสแตนเลส ไปชั่งให้ได้ สามร้อย กรัม และนำทรายจากถ้วยสแตนเลสใส่ลงไปในขวดวัดปริมาตร โดยใช้กรวยกรอง จากนั้นเติมน้ำขึ้นไปถึงประมาณคอขวด หมุนและเขย่าขวดทดสอบเพื่อไล่ฟองอากาศออกให้หมด โดยใช้เครื่องปั๊มฟองอากาศสูบเอาอากาศออกให้หมด เมื่อไล่ฟองอากาศออกจนครบแล้ว จากนั้นใช้กระบอกฉีดน้ำเติมน้ำถึงขีดคอขวด ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิในขวดวัดปริมาตร จากนั้นนำไปชั่ง เททรายออกจากขวดวัดปริมาตรใส่ถ้วยสแตนเลส ใช้กระบอกฉีดน้ำฉีดขวดวัดปริมาตร เพื่อนำทรายออกมาให้หมด นำเอาเข้าเตาอบ เป็นอันเสร็จสิ้นการทดลอง